คำเตือน การจัดทำข้อมูลที่นำเสนอ ทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมค่ะ เจอกันทางช่องราวรรณ์ k คือเก่าเนาะค่ะ คลิปนี้แอดก็มีลาวสตาร์ของอาจารย์นอตตีมาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมคะถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่มีผู้ใดเล่นลาวสตาร์ กะคอมเมนต์บอกแอดได้เด้อค่ะแอดสิบ่ได้เอาลงเพราะว่าเพิ่นก็ให้มา ซ่าซ่าค่ะ ของอาจารย์นอตตีก็เพิ่งให้มาเนาะค่ะก็จักสิลงทันหรือบ่ทัน แอดเขียนเป็นตัวเลขเอาเด้อค่ะ เพราะว่าบ่สามารถที่จะเอาใบเพิ่นมาลงได้เนาะค่ะ แต่ว่าแอดก็อยู่ในกลุ่ม VIP ล่ะค่ะ ตัวเลขทุกตัวเป็นของอาจารย์เพิ่นค่ะ แอดเขียนขึ้นใหม่ค่ะพี่น้อง ลาวสตาร์อาจารย์นอตตี้ 13 ตุลา 2563 ตัวเลขก็มี 95 02 52 08 09 89 แล้วก็มีชุด 3 ตัวค่ะ ก็มี 092 072 054 ค่ะ อันนี้คือลาวสตาร์ของอาจารย์นอตตี้เนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นฮานอยแอดจะเขียนเอาแบบนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์นอตตีค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมค่ะ พ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดบ่ได้ตามลาวสตาร์ก็คอมเมนต์บอกแอดได้เด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้มาช้าแฮงลงแทบจะบ่ทันค่ะ ถ้าบ่มีผู้ตามแอดจะบ่ได้ลงค่ะ โชคดีทุกๆท่านค่ะ